ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเก้า ลาวพัฒนาออก หกศูนย์หก สอง ศูนย์เก้า ครับเลขล่างก็ออก หกสองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ครับแปดกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะมาเก้า สองสามสี่สองกับมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปกันคนละทาง เก้าศูนย์เก้า หกสองแปดสองเก้าสอง ฮะวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะครับ ครับ ครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับ ครับแปดห้าแปดหกตัวเน้นนะพี่น้อง ศูนย์เจ็ดสี่ สามแปดหก ครับ ครับกันเบิ้ลพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดวินสี่ห้าหกนะพี่น้อง ครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่แปดห้าแปดหก ครับเลขสามตัวกับศูนย์เจ็ดสี่สามแปดหก ครับเบิ้ลไปเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะพี่น้องเนาะ โอ้มั่วที่พี่น้อง ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดแล้วพี่น้อง เน้นแปดห้าแปดหกนะครับเนาะเลขสามตัวกันเน้นที่สามแปดหก ตามนี้นะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม